ทั้งโต๊ะนี้ 299 ครับทุกคน แถมยังได้กินปูไข่ดองแบบไม่อั้นด้วยนะครับ วันนี้กันมาจัดหนักที่ร้านโซกิวแอนด์ชาบูที่มาร์เก็ตเพลสสาขาวงสว่างนะครับ บุฟเฟ่มีราคาตั้งแต่ 219 ถึง 299 นะครับ แต่กินกับกัสทั้งทีก็ต้องจัด 299 ไปเลยครับ และทั้ง 2 ราคานะครับ สามารถกินปูไข่ดองแบบจุกๆ ได้เลยครับ แบบไม่อั้นเต็มๆ ไปเลย ปูไข่ดองสดๆ มาพร้อมกับน้ำดองหวานๆ เค็มๆ โปรนี้เริ่ม 27 กันยายนนะครับ ส่วนในลายของบุฟเฟ่ครับ เนื้อก็จัดเต็มครับ ลายสวยๆ ทั้งนั้นเลย มีลิ้นวัวให้กินด้วย เนื้อส่วนท้องก็มาครับ หมูหมักก็น่ากิน สามชั้นก็น่าอีทสุดๆ เลย และไม่ต้องห่วงครับ 299 จัดเต็มซีฟู้ดแน่ๆ มีทั้งหอยกุ้งหมึก โอ้โห ฟินสุดๆ ส่วนในลายของกินเล่นนี่ก็แบบ โอ้โห จัดเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้มันไม่ใช่ของกินเล่นแล้วครับ มันคือของที่กินแบบจริงๆ จังๆ สปาเกตตี้ก็มา ติ่มซำก็จัดหนัก หมี่หยกข้าวผัดก็มา โอ้ย ขี้เกียจพูดอ่ะ ขนมจีนยังมี น้ำจิ้มก็มีให้เลือกเยอะครับ เครื่องดื่มก็มาแบบครบๆ เก๊กฮวยของโปรดกันก็มี กุ้งดองเกาหลีอันนี้ต้องโดนนะครับ พิซซ่าอันนี้ก็อร่อยเลย ในส่วนของปิ้งย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือหมูครับ เขาคัดคุณภาพมาอย่างดี โดยเฉพาะซีฟู้ดนี่สดๆ เลยฮะ คือราคา 299 ที่กัดกินเนี่ยคือโคตรคุ้มเลยบอกก่อนนะฮะ อันนี้กล้าพูดเลยครับว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไปจริงๆ ลิ้นวัวของโปรดเลยครับ ย่างเกรียมๆ จิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของร้านอร่อยสุดๆ สาวกซุปหม่าล่าซุปกระดูกหมูต้องโดนครับ ร้านนี้คือทำดีเลย มาเจอกันได้ครับที่ร้านโซกิวแอนด์ชาบู แล้วมากินปูไข่ดองกันให้ฉ่ำๆ กันไปเลยครับ